สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจตำนานของพระภิกษุที่เอ่อค่อนข้างลึกลับรูปหนึ่งค่ะ เชื่อกันว่าท่านมีอายุยืนยาวเป็นพันๆปีเลยนะคะ แล้วก็ยังคงทำหน้าที่สำคัญอยู่คือปกป้องดูแลพระพุทธศาสนา ท่านคือหลวงปู่เทพโลกอุดรค่ะ หรือที่หลายคนอาจจะคุ้นในนามหลวงปู่ใหญ่
ครับ สวัสดีครับ
การคุยของเราวันนี้ก็จะพาไปทำความเข้าใจเรื่องนี้จากหลาย ๆ มุมเลยนะคะ ทั้งตำนาน ความเชื่อ ประสบการณ์ส่วนตัวของบางท่าน แล้วก็เอ่อคำสอนที่เชื่อว่ามาจากท่านด้วย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่า เอ๊ะ ตกลงหลวงปู่เทพโลกอุดรคือใครกันแน่ ท่านสำคัญยังไง แล้วทำไมตำนานท่านถึงยังทรงพลังในสังคมไทยอยู่มากเลยค่ะ
ครับผม
ข้อมูลที่เราจะคุยกันนี้ก็มาจากหลายแหล่งนะคะ มีทั้งบันทึกเก่าๆที่พอหาได้ เรื่องเล่าจากผู้ปฏิบัติธรรม คำสอนที่รวบรวมไว้ หรือแม้แต่การวิเคราะห์เชิงวิชาการก็มีค่ะ
ครับ ก็ถือว่ารอบด้านพอสมควรครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องน่าพิศวงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มตรงนี้เลยค่ะ จุดที่ลี้ลับที่สุด ท่านเป็นใครกันแน่คะทำไมถึงเชื่อกันว่าท่านอายุยืนเป็นร้อยเป็นพันปีได้ขนาดนั้น แล้วก็มีเรื่องการปรากฏกายด้วยใช่ไหมคะ ทั้งในนิมิตบ้างเอ่อหรือบางทีก็มาเป็นกายเนื้อจริง ๆ ให้คนเจอได้
ครับ มีเรื่องเล่าแบบนั้นเยอะเลย อย่างกรณีคุณดอนที่อยู่แคนาดาที่เคยเล่าประสบการณ์ส่วนตัวไว้
แล้วชื่อหลวงปู่เทพโลกอุดรหรือหลวงปู่ใหญ่นี่ก็ก็ไม่ใช่ชื่อจริง ๆ ใช่ไหมคะ เหมือนไม่มีใครรู้ชื่อเดิมท่านเลย
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับคือแก่นของตำนานเลย คือตามเรื่องที่เล่าเล่ากันมาเนี่ย ภารกิจหลักหรือปณิธานสำคัญของท่านคือการตั้งสัจจะอธิษฐาน เพื่อจะดำรงขันนะครับ คือรักษาสภาพร่างกายให้อยู่ต่อไปเพื่อดูแลพระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิ ให้ครบ ห้าพัน ปีตามพุทธธรรมนาย ซึ่งเอ่อถือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากครับ
ค่ะ แล้วมีข้อสันนิษฐานไหมคะว่าจริง ๆ แล้วท่านอาจจะเป็นพระเถระองค์สำคัญในประวัติศาสตร์ที่เราพอจะรู้จักชื่อท่านอยู่บ้าง
มีครับ มีหลายทฤษฎีเลย แต่ที่ที่คนพูดถึงกันมากที่สุดนะครับ ก็คือการเชื่อมโยงท่านกับพระอุตรเถระ ท่านเป็นหนึ่งในพระธรรมทูตสายที่ แปด นะครับ ที่พระเจ้าอโศกมหาราชส่งมาพร้อมกับพระโสณเถระ
อ๋อ ที่มาเผยแผ่ศาสนาแถวสุวรรณภูมิ สมัยพศสองร้อยกว่าๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณพศ สองร้อยสามสิบห้า ครับ ก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์โบราณคดีอยู่บ้าง อย่างบันทึกมหาวงศ์หรือจารึกที่พบแถวเพชรบุรีราชบุรี ที่พูดถึงการมาของพระธรรมทูตสายนี้ แต่แต่จุดน่าสังเกตคืออย่างนี้ครับ แม้ว่าบันทึกส่วนใหญ่จะเน้นบทบาทพระโสณเถระมากกว่า แต่ในตำนานพื้นบ้านเนี่ยกลับให้ความสำคัญกับพระอุตรเถระมากคำว่าอุตระหรืออุดรเนี่ยมันแปลว่าทิศเหนือ แล้วก็อาจจะโยงไปถึงคำว่าโลกุตระได้ด้วย คือภาวะเหนือโลก
อ๋อ ก็เลยสอดคล้องกับชื่อเทพโลกุดร
ครับ แล้วก็การที่ท่านถูกเรียกว่าหลวงปู่ใหญ่ ก็น่าจะสัมพันธ์กับที่สมเด็จโตท่านเคยกล่าวถึงพระโสอุดร พระโลกุดร ควบคู่กันไป
นอกเหนือจากพระอุตบลเถระแล้ว มีทฤษฎีอื่นอีกไหมคะ
ก็มีกล่าวถึงอยู่บ้างครับ เช่น บางท่านก็เชื่อว่าอาจจะเป็นพระอุปคุตเถระ พระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์มาก ที่ปราบพญามาร
อ๋อ ที่เกี่ยวกับการตักบาตรเที่ยงคืนทางเหนือใช่ไหมคะ วันเพ็ญพุธ
ใช่ครับ หรือบางกระแสก็ว่าอาจจะเป็นพระมหากัสสปะเถระที่รอพระศรีอริยเมตไตรอยู่ในถ้ำหรือเอ่อแม้กระทั่งว่าเป็นพระภิกษุรูปสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้ก็มีครับ
โห มีหลายแนวคิดมาก ๆ เลยค่ะ แต่แต่เหมือนเคยได้ยินว่านอกจากจะเป็นองค์เดียวแล้ว ยังมีแนวคิดว่าเป็นคณะด้วย อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
ถูกต้องครับ เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก เรียกว่าคณะพระโลกอุดร หรือบางทีก็เรียกพระในดง คือเชื่อว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรไม่ได้หมายถึงพระรูปเดียว แต่เป็นกลุ่มพระอริยสงฆ์ห้ารูป ที่ทรงคุณธรรม ทรงอภิญญาสูง ทำงานร่วมกัน ตามข้อมูลที่อาจารย์ประถม อาสาคร ท่านรวบรวมไว้นะครับ เชื่อว่ามีห้ารูปคือ หนึ่ง. พระอุตรเถระหรือหลวงปู่ใหญ่ หรือหลวงพ่อดำ เชื่อว่าเป็นประธานคณะ ผิวดำคล้ำ สอนกรรมฐาน
ค่ะ
สอง. พระโสณเถระ หรือหลวงปู่ขรัวตีนโต ร่างสูงใหญ่ ผิวดำ ใจดี ชอบเหาะเหิน
อืม
สาม. พระมุนิยะหรือหลวงปู่โพรงโพ หรืออิเกสาโรสง่างามเชี่ยวชาญแปรธาตุเคร่งขรึม ว่ากันว่าเป็นอาจารย์หลวงปู่สุข หลวงพ่อเงิน
โห อาจารย์ของเกจิดังเลยนะคะ
ครับ สี่. พระชานิยะ หรือหลวงปู่ครัวขี้เถ้า หรือหลวงพ่อกบ สูงใหญ่ ขนตาดก มีอำนาจแต่ขี้เล่น เป็นอาจารย์หลวงพ่อแช่ม ชอบแสดงปริศนาธรรมเรื่องความไม่เที่ยง
<laughs> หลวงพ่อกบ ชื่อน่าสนใจจังค่ะ
ครับ แล้วก็ ห้า. พระภูริยะ หรือหลวงปู่หน้าปาน หลวงปู่แก้มแดง สำเร็จประหลอด ล่องหน ยนระยะทางเก่ง ปรากฏผ่านร่างหลวงพ่อโอภาสี
ครบห้ารูปพอดีเลยนะคะ
ครับ แล้วก็มีข้อมูลเสริมอีกนิดหน่อยว่า ตามตำนานที่อาจารย์ประถมรวบรวมเนี่ย เชื่อว่าท่านทั้งห้าไม่ใช่คนไทยนะ อาจจะเป็นชาวเนปาล แล้วก็รู้ภาษาต่างๆ ได้ด้วย ปฏิสัมภิทาญาณ คือปัญญารู้แตกฉานในภาษาและความหมายต่างๆ โดยไม่ต้องเรียนตามปกติ
โห ยิ่งฟังยิ่งทึ่งค่ะ ตำนานท่านนี้เต็มไปด้วยเรื่องอภินิหารปาฏิหาริย์จริง ๆ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับคำว่าอภิญญาที่พูดถึงกันบ่อยๆ รบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าอภิญญานี่คืออะไรกันแน่คะ
ครับ อภิญญาเนี่ยเป็นภาษาบาลี แปลตรงๆก็คือความรู้ยิ่ง หรือความรู้ที่มันพิเศษเหนือปกติทั่วไป เกิดจากการฝึกจิต ฝึกสมาธิจนมีกำลังสูงมากๆนะครับ ในทางพุทธศาสนาเรามักจะแบ่งเป็น หก อย่างหลักๆ คือ หนึ่ง. อิทธิวิธิ คือแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆ นานา เช่น เหาะเหิน เดินน้ำ ดำดิน หายตัวนิรมิตกายได้
ค่ะ
สอง. ทิพโสต หูทิพย์ได้ยินเสียงไกลๆ เสียงที่คนธรรมดาไม่ได้ยิน สาม. เจโตปริยญาณ อันนี้คือรู้วาระจิตคนอื่น รู้ว่าเขาคิดอะไร รู้สึกยังไง
อ๋อ
สี่. ปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือระลึกชาติได้ทั้งของตัวเองและของคนอื่น ห้า. ทิพจักขุ ตาทิพย์ เห็นสิ่งที่อยู่ไกล เห็นภพภูมิอื่น เห็นการเกิดการตายของสัตว์
ค่ะ
และ หก อาสวัคยญาณ คือความรู้ที่ทำให้สิ้นอาสวะกิเลสไปเลย หมดจด
อืม หกอย่าง
ครับ แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือความต่างระหว่าง ห้า ข้อแรกกับข้อสุดท้ายครับ ห้า ข้อแรกเนี่ยเขาเรียกว่า โลกียญาณ คือยังเป็นความรู้ในระดับโลก แม้แต่คนที่ไม่ใช่พระอรหันต์ถ้าฝึกสมาธิเก่ง ๆ ก็อาจทำได้
อ๋อเหรอคะฤาษีชีไพรก็อาจจะทำได้
ใช่ครับ แต่ข้อ หก อาสวัคยญาณเนี่ยเป็นโลกุตตรญาณ คือความรู้เหนือโลก มีเฉพาะในพระอรหันต์เท่านั้น ดังนั้นการที่ตำนานบอกว่าหลวงปู่เป็นพระอรหันต์แล้ว แต่ก็ยังแสดงฤทธิ์ที่เป็นโลกียะอภิญญาข้อ หนึ่งถึงห้า ได้อยู่เสมอเนี่ย อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจและซับซ้อนในทางธรรมครับ ว่าเป็นไปได้ยังไง
ฟังดูน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วพอจะมีตัวอย่างเรื่องเล่าที่สะท้อนอภิญญาเหล่านี้ในตำนานของท่านไหมคะ
โอ้ มีเยอะเลยครับ อย่างอิทธิวิธีเนี่ยชัดๆ ก็คือการไปไหนมาไหนแบบไร้ร่องรอย ปรากฏตัวรวดเร็วหรือมาในหลายรูปแบบ เป็นพระแก่บ้าง เณรน้อยบ้างฆราวาสบ้าง มีเรื่องเล่าหลวงปู่พรงโพ พระมุนิยะ กระโดดลงมาจากยอดเจดีย์วัดบวร แต่ไม่เป็นไรเลย
โห ไม่บาดเจ็บเลยเหรอคะ
ครับ หรือเรื่องหลวงปู่ทองที่จุดเทียนกลางลมพายุฝนได้ เทียนไม่ดับ อันนี้ก็แสดงถึงการควบคุมธาตุได้
ค่ะ แล้วพวกรู้วาระจิต ตาทิพย์ระลึกชาติล่ะคะ
อันนั้นสะท้อนชัดผ่านบทบาทการเป็นบรมครูไงครับ ที่ท่านสอนกรรมฐานให้เกจิอาจารย์ดัง ๆ หลายรูป อย่างสมเด็จโต หลวงปู่มั่น หลวงทศสด หลวงพ่อจรัญเนี่ย หลายท่านก็บันทึกหรือเล่าประสบการณ์ว่าได้รับการสอนจากหลวงปู่ ทั้งทางนิมิตหรือบางทีก็เจอตัวจริง ๆ เลย ซึ่งก็แสดงว่าท่านต้องเอ่ออย่างรู้จิตใจ อุปนิสัยหรือกรรมเก่าของศิษย์ได้ถึงจะสอนได้ตรงจุด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องการปรากฏเป็นกายธรรมหรือกายเนื้อ ที่คุณดอนหรือคนอื่นๆ เคยเจอเนี่ย อันนี้ก็น่าสนใจคือเห็นด้วยตา สัมผัสได้ คุยได้ ซึ่งมันเหนือคำอธิบายทางฟิสิกส์ไปแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องคุ้มครองด้วยใช่ไหมคะ ที่ว่าใครระลึกถึงท่านแล้วจะรอดปลอดภัย
ครับ มีเรื่องเล่าเยอะเลย ตามเว็บหรือในหนังสือต่างๆ ว่ารอดอุบัติเหตุร้ายแรงมาได้ เพราะนึกถึงท่านตอนคับขัน
แล้วเรื่องอายุยืนเป็นพันปีล่ะคะ มีคำอธิบายทางธรรมไหมคะว่ามันเป็นไปได้ยังไง
มีครับ มีคำอธิบายในเชิงพุทธธรรมอยู่ โดยอาศัยหลักอิทธิบาทสี่นะครับ คือ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา เมื่อเจริญอิทธิบาทสี่ให้มีกำลังมากๆ ร่วมกับการเข้าฌานสมาบัติขั้นสูง ก็เชื่อว่าจะเกิดพลังจิตที่สามารถอธิษฐาน ดำรงขันธ์ หรือรักษาร่างกายให้อยู่ได้นานกว่าปกติ อาจจะถึงหนึ่งกัปหรือนานกว่านั้น เชื่อกันว่าตอนที่ท่านเข้ารักษาร่างกายเนี่ย กายเนื้ออาจจะอยู่ในภาวะที่ใช้พลังงานน้อยมากๆ คล้ายๆจำศีล แต่ส่วนที่เป็นจิตหรือกายทิพย์ยังออกไปทำกิจต่างๆ โปรดสัตว์ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมีคำอธิบายในมุมของผู้ปฏิบัติธรรมอยู่
ครับ มันก็ทำให้ตำนานเรื่องความอมตะดูมีความเป็นไปได้ขึ้นมาในมุมมองนั้นครับ
ค่ะ ทีนี้นอกเหนือเรื่องอภิญญาอายุยืนแล้ว อีกบทบาทที่สำคัญมากๆ คือการเป็นบรมครูอาจารย์ใหญ่ผู้ลี้ลับใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บทบาทนี้สำคัญมากในแง่การสร้างความน่าเชื่อถือ การยอมรับ การที่ท่านถูกโยงว่าเป็นอาจารย์ของเกจิอาจารย์ที่คนไทยนับถือมากๆอย่าง สมเด็จโต หลวงปู่มั่น หลวงปู่สุข หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อสด หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เยอะแยะไปหมดเนี่ย มันเหมือนการให้เอ่อความชอบธรรมทางจิตวิญญาณ กับสายปฏิบัติของเกจิเหล่านั้น
อ๋อ เหมือนการรับรองว่าแนวทางนี้ถูกต้องมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้
ใช่ครับ แล้วในทางกลับกัน การที่ครูบาอาจารย์ที่น่าเชื่อถือเหล่านี้ยอมรับ ก็ยิ่งทำให้ตำนานหลวงปู่ได้รับการยอมรับมากขึ้นไปอีก
แล้วมีบันทึกคำสอนที่เชื่อว่าเป็นของท่านโดยตรงที่รวบรวมไว้ไหมคะ
มีครับ มีการรวบรวมคำสอนที่เชื่อว่าถ่ายทอดมาจากท่านอยู่ อย่างในเว็บ โก ทู โน หรือในหนังสือต่างๆ โดยรวมๆก็จะเน้นแก่นธรรมสำคัญนะครับ คือการปฏิบัติต้องเริ่มตามลำดับมรรคมีองค์แปดคือศีล สมาธิ แล้วก็ปัญญา
ค่ะ ศีล สมาธิ ปัญญา
ครับ เน้นความสำคัญของอารมณ์ปัจจุบัน คือให้มีสติอยู่กับปัจจุบัน ดับความคิดฟุ้งซ่าน จิตหยุดนิ่ง เป้าหมายสูงสุดคือดับรูปนามหรือขันธ์ห้า เพื่อดับกิเลส ดับทุกข์
อืม
ท่านก็แนะนำวิธีฝึกสมาธิหลายอย่าง พุทโธ อานาปานสติ เพื่อให้จิตสงบเป็นฐานของวิปัสสนา เน้นตลอดว่าสตินี่สำคัญที่สุด เป็นหัวใจเลย แล้วการปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยเป็นบุญทางใจได้ผลทันที
ได้ผลทันทีแหละไม่ต้องรอชาติหน้า
ครับ แล้วก็มีคำสอนสำคัญมากคือ ทั้งหมดเนี้ยทำไปเพื่อสิ้นความยึดมั่นถือมั่น อย่างที่อาจารย์บุญส่งฤาษีเคยบอกว่า ท่านสอนให้สิ้นฤทธิ์นะ ไม่ได้สอนให้ติดฤทธิ์
อ๋อ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ครับสอดคล้องกับปริศนาธรรมปู่ชื่อเปลี่ยนนะลูก ที่ท่านเคยให้ไว้ คือให้เห็นว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง แม้แต่ชื่อหรือตัวตนที่เรายึด
ค่ะ ทีนี้พอเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้ว ทั้งเรื่องความลี้ลับ อภิญญา บทบาทครูบาอาจารย์คำสอนต่างๆ ตำนานของหลวงปู่เทพโลกอุดรนี้ มีความหมายหรือสำคัญกับผู้คนในปัจจุบันยังไงคะทำไมถึงยังคงอยู่ ยังมีพลังอยู่
ครับ ตำนานนี้ทำหน้าที่หลายอย่างมากครับในสังคมและในใจผู้คน อย่างแรกเลยคือช่วยสร้างศรัทธาและความมั่นคงทางใจ
ค่ะ
ในยามที่คนรู้สึกเคว้งคว้างเนี่ยตำนานนี้ทำให้รู้สึกว่า พระศาสนายังมีผู้พิทักษ์คอยดูแลอยู่
ค่ะ เหมือนมีที่พึ่งทางใจ
ครับ อย่างที่สองคือ เชื่อมโยงอดีต ปัจจุบัน อนาคตทำให้รู้สึกว่าสายธรรมมันต่อเนื่องมา แล้วก็ให้ความหวังว่าศาสนาจะอยู่ต่อไป สาม คือเป็นแรงบันดาลใจในการปฏิบัติธรรม เรื่องปาฏิหาริย์เรื่องความเมตตาที่ท่านยังอยู่โปรดสัตว์เนี่ย เป็นกำลังใจให้คนอยากทำดี ปฏิบัติธรรมตาม
อืม
สี่ คือ สะท้อนอุดมคติทางศาสนา คือภาพลักษณ์ท่านผสมความเป็นพระอรหันต์ผู้หลุดพ้นแล้ว กับพระโพธิสัตว์ผู้ยังช่วยสัตว์อยู่ได้อย่างน่าสนใจ
ค่ะ
และสุดท้ายคือมีอิทธิพลทางวัฒนธรรม ชัดเจนมากครับ ทั้งเรื่องวัตถุมงคล พิธีกรรม การเล่าเรื่องผ่านสื่อต่างๆ ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับว่า มันสะท้อนความต้องการที่พึ่งทางใจของคนในยุคนี้ยังไงทำไมเรื่องแบบนี้ยังได้รับความสนใจ
แต่แต่ถ้ามองจากมุมประวัติศาสตร์จริง ๆ หรือคนที่ต้องการหลักฐานชัดๆ ก็ต้องยอมรับว่ามันยังมีจุดที่ เอ่อ ขัดแย้งหรือหาข้อยุติยากอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้ต้องยอมรับเลย ถ้าเราใช้แว่นของหลักฐานประวัติศาสตร์ โบราณคดีที่เป็นที่ยอมรับในทางวิชาการจริง ๆ หลักฐานรูปธรรมที่มายืนยันตัวตนการดำรงอยู่ของท่านตามตำนานเนี่ย มันมันมีจำกัดมากหรือแทบไม่มีเลย แล้วยิ่งกว่านั้นบางทีหลักฐานที่มีอยู่ มันก็ขัดแย้งกับตำนานด้วยซ้ำ เช่นมีบันทึกเรื่องการนิพพานของพระโสนเถระที่ราชบุรี หรือในพระไตรปิฎกก็บันทึกการปรินิพพานของพระมหากัสสปะไว้ชัดเจน ซึ่งมันก็ขัดกับแนวคิดว่าท่านเหล่านั้นยังอยู่
ค่ะค่ะ
ด้วยเหตุนี้ นักวิชาการกระแสหลักส่วนใหญ่ เขาก็มักจะมองเป็นว่าตำนานหรือเรื่องเล่าทางศาสนา ซึ่งมีคุณค่าทางวัฒนธรรมทางจิตวิญญาณสูงมากนะครับ แต่ยังขาดการยืนยันเชิงประวัติศาสตร์ที่ชัดเจน ถ้าลองเทียบกับศาสนาอื่น อย่างการประจักษ์ของแม่พระ บางครั้งที่อาจจะมีพยานเยอะ หรือมีหลักฐานอะไรที่ตรวจสอบได้ ก็จะเห็นความต่างเรื่องน้ำหนักหลักฐานเชิงประจักษ์ครับ
เข้าใจค่ะ แล้วในมุมคนผู้ปฏิบัติธรรม หรือคนที่มีศรัทธาในเรื่องนี้ล่ะคะ เขามองเรื่องหลักฐานนี้ยังไงอะ
สำหรับผู้ปฏิบัติหรือผู้มีศรัทธาเนี่ย ประสบการณ์ทางจิตที่เขาได้รับ เช่น เห็นนิมิต ได้ยินเสียง ได้รับการชี้แนะ หรือสื่อสารทางจิตเนี่ย อันนั้นถือเป็นเรื่องปัจจตังครับ คือรู้ได้เฉพาะตน เป็นความจริงในระดับประสบการณ์ส่วนตัว
อ๋อ ปัจจตังรู้ได้เฉพาะตน
ครับ
ซึ่งซึ่งมันไม่จำเป็นต้องใช้หลักฐานทางโลกมายืนยันความเชื่อเขาอะนะคะ
ครับ มันเป็นเรื่องของศรัทธาประสบการณ์ภายในที่อยู่นอกเหนือการพิสูจน์แบบวิทยาศาสตร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางทีคุณค่าจริง ๆ ของตำนานนี้ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราพิสูจน์ได้ไหม ว่าท่านมีตัวตนจริงทางประวัติศาสตร์หรือเปล่า แต่อาจจะอยู่ที่บทบาทของตำนานนี้ในการเป็นความจริงเชิงอุดมคตินะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลัง ที่สร้างแรงบันดาลใจ หล่อเลี้ยงศรัทธา ให้ความหวัง ตอกย้ำเรื่องคุณธรรม ความเมตตา และความเชื่อมั่นว่าพระศาสนายังได้รับการปกป้องอยู่
ค่ะ สรุปแล้วหลวงปู่เทพโลกอุดรก็เป็นบุคคลสำคัญในโลกความเชื่อและตำนาน ที่มีหลายมิติซ้อนทับกันน่าสนใจจริง ๆ นะคะ ทั้งความลี้ลับ อายุยืน การเป็นผู้พิทักษ์ศาสนา เป็นบรมครูผู้ทรงอภิญญา แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
ครับผม
แม้จะมีคำถามเรื่องข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่อาจจะเอ่อยังหาข้อยุติชัดเจนไม่ได้ แต่เรื่องราวของท่านก็สะท้อนความเชื่อมั่นในพลังของการปฏิบัติธรรม ความเมตตาของพระอริยเจ้า แล้วก็เป็นเหมือนความหวังนะคะ ว่าพระพุทธศาสนาจะยังคงอยู่คู่กับพวกเราไปจนครบ ห้าพัน ปีตามความเชื่อ
ครับ ท้ายที่สุดนี้สิ่งสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่การพิสูจน์ตำนาน แต่อยู่ที่การนำข้อคิด แรงบันดาลใจจากเรื่องราวเหล่านี้มาพิจารณาด้วยปัญญา ควบคู่ไปกับศรัทธานะครับ โดยเน้นการนำแก่นคำสอนที่เชื่อว่า มาจากท่านหรือจากครูบาอาจารย์ที่ท่านรับรอง มาปฏิบัติจริง ก็คือเรื่อง ศีล สมาธิ ปัญญา การพึ่งตนเองตามกฎแห่งกรรม ซึ่งซึ่งน่าจะเป็นหนทางที่มั่นคง สู่ความเข้าใจและความหลุดพ้นที่แท้จริงได้ ไม่ว่าตำนานจะเป็นยังไงก็ตามครับ
ค่ะ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากข้อคิดทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อดูนะคะว่า นอกเหนือจากการพยายามพิสูจน์ว่าท่านมีตัวตนจริงทางกายภาพไหม อะไรคือความหมายหรือความปรารถนาลึกๆ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการที่ผู้คนมากมายยังคงเชื่อมั่นศรัทธา และเล่าเรื่องหลวงปู่เทพโลกอุดรสืบต่อกันมานานขนาดนี้คะ เรื่องราวเหล่านี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของศรัทธา การแสวงหาที่พึ่งทางใจของมนุษย์เราในโลกที่เอ่อเปลี่ยนแปลงเร็วเหลือเกินใบนี้บ้างคะ